สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำแฮมเบอร์เกอร์สไตล์ญี่ปุ่นกันค่ะ นี่นะคะหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ขนมปังก็จะเป็นแบบนึ่งนะคะ วันนี้ สูตรนี้อร่อยมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับทำกินทำขายกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูส่วนผสมกันค่ะ นี่นะคะ แปะทุกอย่างให้ตรงนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาเริ่มทำไส้แฮมเบอร์เกอร์กันก่อนนะคะ ก็จะมีหมูบดเนื้อบดค่ะ พริกไทยดำ เกลือป่นนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะ และนี่ก็จะเป็นหอมใหญ่สับนะคะ สับประมาณนี้ค่ะ ไข่ไก่ แล้วก็แป้งข้าวโพดนะคะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปค่ะ แล้วก็นวดให้เข้ากันนะคะ นวดประมาณ ห้า นาทีค่ะ พอส่วนผสมเหนียวเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะมาปั้นเป็นก้อนค่ะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ความเหนียวประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ปั้นเป็นก้อนนะคะ กดให้แบนๆค่ะ ขนาดของก้อนก็เอาตามชอบเลยนะคะ ของพี่ก็จะเอาประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครอยากได้กลมๆสวยๆก็ใส่ในพิมพ์ไข่ดาวหรือว่าพิมพ์อะไรก็ได้นะคะ กดลงไปค่ะ ของพี่ทั้งหมดก็ปั้นได้แปดก้อนนะคะ พอปั้นเสร็จแบบนี้นะคะ ก็ปิดแรปค่ะ หรือว่าใส่ถุงพลาสติกอะไรก็ได้นะคะ แช่ฟรีซไว้ค่ะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาทอดกันค่ะ ระหว่างนี้เราก็จะมาทำแป้งกันต่อเลยนะคะ แป้งอเนกประสงค์ค่ะ เกลือป่น ผงฟูนะคะ อยู่ในที่เดียวกันค่ะ เทผสมกันไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะร่อนทีเดียวค่ะ แล้วก็มาผสมน้ำอุ่นนะคะ อันนี้เป็นน้ำอุ่นค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ เทผสมกันก่อนค่ะ เราก็จะเติมน้ำมันลงไปนะคะ เป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยผงยีสต์เลยค่ะ จะพักไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ หรือว่ารอจนกว่ายีสต์จะทำงานขึ้นฟูเต็มที่ค่ะ ตอนนี้ก็มาร่อนแป้งกันเลยค่ะ พอร่อนเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมานวดผสมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เวลาฟูเต็มที่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่อยๆเทลงไปค่ะ คนให้พอเข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะนวดมืออีกทีนึงค่ะ นวดเข้ากันประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะเอาออกมานวดด้านนอกอีกทีนึงนะคะ เพื่อความเนียนนะคะ ทาน้ำมันลงไปนิดหน่อยก็ได้ค่ะ หรือว่าใครจะโรยแป้งก็ได้นะคะ ของพี่ทาน้ำมันไปหน่อยค่ะ เวลาเอาออกมานวดด้านนอกแบบนี้เราจะนวดได้แรงเต็มที่หน่อยนะคะ นวดจนแป้งเนียนค่ะ พอแป้งเนียนแล้วเราก็มาทำเป็นก้อนยาวๆแบบนี้นะคะ ตัดเป็นก้อนค่ะ ของพี่จะเอาก้อนขนาดประมาณ เจ็ดสิบ กรัมนะคะ จะได้แปดก้อนค่ะ พอตัดได้แบบนี้ก็ทำเป็นลูกกลมๆแบบนี้นะคะ อันนี้จะดูมีก้าวนะคะ เพราะว่าพี่แบ่งออกมาเล่นค่ะ จะเอาไว้ทำกุหลาบเล่นนะคะ ทำเป็นลูกลีๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็รีดไปนะคะ ความยาวประมาณ เจ็ด นิ้วค่ะ กว้างก็ สาม นิ้วนะคะ ทาแป้งลงไปนิดนึงค่ะ รีดเสร็จเรียบร้อยได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ ทาแป้งลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ทาน้ำมันครึ่งนึงค่ะ เสร็จแล้วก็พับด้านที่เป็นแป้งลงมาหาน้ำมันนะคะ วางบนกระดาษได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จนะคะ หนึ่งชิ้นค่ะ ถ้าใครอยากแปะสาหร่ายด้านบนก็ได้นะคะ ของพี่จะแปะทั้งผักชีแล้วก็สาหร่ายค่ะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วค่อยแปะทีเดียวก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ทำกันแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะคะทำไปจนหมดค่ะ พักแป้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ ระหว่างที่พักแป้งเราก็จะมาทำซอสกันก่อนนะคะ ซอสก็จะมีซอสบาร์บีคิวค่ะ ซอสมะเขือเทศนะคะ มัสตาร์ด มายองเนสค่ะ น้ำตาล เกลือป่น พริกไทยค่ะ พริกไทยจะใช้เป็นพริกไทยดำนะคะ น้ำเปล่าค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ใครจะคนส่วนซอสเข้ากันก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่าเวลาใส่น้ำแบบนี้นะคะ ถ้ายังไม่ตั้งไฟมันก็จะเข้ากันยากนิดนึงค่ะ พอคนเข้ากันก็เปิดไฟได้เลยนะคะ นี่ค่ะ พอเปิดไฟเขาก็จะละลายเข้ากันแบบนี้นะคะ ใช้ไฟอ่อนเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนซอสของเราข้นขึ้นค่ะ ชิมรสดูนะคะ ถ้าขาดรสไหนก็สามารถเติมได้เลยค่ะ สุดท้ายเราก็จะมาใส่แป้งข้าวโพดนะคะ แป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนชาค่ะ ผสมน้ำนิดหน่อยนะคะของพี่จะใส่ไม่หมดนะคะ ใส่นิดเดียวค่ะ เอาพอข้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟพักไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวขอตัดไปตอนนึ่งขนมปังเลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็จะนำขนมปังที่ขึ้นฟูเรียบร้อยนะคะ ไปนึ่งค่ะ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ระหว่างที่รอขนมปังสุกเราก็มาย่างหมูกันไว้เลยค่ะ หมูที่เราแช่ฟรีซไว้เมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นก้อนแบบนี้ละค่ะ ใส่เนยลงไปนะคะ แล้วก็นำก้อนหมูของเราลงเลยค่ะ ไฟที่ใช้ก็จะเป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ เราจะค่อยๆย่างแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ให้สุกถึงด้านในค่ะ ให้สุกไปทีละด้านเลยนะคะ พอด้านล่างสุกเราก็กลับขึ้นมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ ตอนนี้ขนมปังก็สุกเรียบร้อยนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ พอหมูของเราสุกทั้งสองด้านค่ะ กลับด้านขึ้นมาอีกรอบนึงนะคะ นำซอสที่เราทำเมื่อกี้นะคะ มาราดลงบนหมูแบบนี้เลยค่ะ ให้ซอสซึมเข้าในเนื้อหมูของเรานะคะ ใช้ไฟอ่อนอยู่ค่ะ อย่าเพิ่งปิดไฟนะคะ คลุกให้ทั่วๆนะคะ พลิกไปพลิกมาแบบนี้เลยค่ะ ซอสจะได้ติดแบบทั่วถึงนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดไฟได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดเสิร์ฟกันค่ะ วิธีจัดเสิร์ฟก็ง่ายๆค่ะ ใส่ผักสลัดลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยหมูนะคะ ถ้าใครชอบซอสเยอะๆราดลงไปได้เลยค่ะ หรือไม่จิ้มเอาทีหลังก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบชีสก็ใส่ชีสได้ค่ะ สูตรนี้อร่อยมากเลยนะคะ แนะนำเพื่อนๆเลยค่ะ ทำกินทำขายได้สบายเลยนะคะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ แฮมเบอร์เกอร์สไตล์ญี่ปุ่นทำกันแบบง่ายๆค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ ถ้าดูจบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ